ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วค่ะ บางคนเนี่ยไม่อยากทานเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะผู้ใหญ่คนสูงอายุที่มีระบบการย่อยยากมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญค่ะซอสนึ่งซีอิ๊ววันนี้สูตรที่พร้อมจะให้ค่ะ รับรองความอร่อยแล้วก็เหมือนแบบสไตล์ฮ่องกงมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเรามาเริ่มกันตั้งแต่การเตรียมต้นหอมดีกว่าค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะหั่นให้เขาเนี่ยเป็นเส้นๆได้อย่างสวยงามแล้วก็ง่าย แต่ว่าถ้ามีเป็นต้นหอมแบบธรรมดาปกติบ้านๆเนี่ยก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เราจะกรีด เจ้าตัว ต้นหอมนะคะ เรียกว่ากรีดเป็นใบเขาออกมา เสร็จแล้วเราจะม้วนตามขวาง เสร็จแล้วเราจะซอย พอซอยออกมาเนี่ยเราก็จะได้เส้นยาว เดี๋ยวเราจะไปแช่ในน้ำเย็น แล้วเขาก็จะดีดตัวสวยงามค่ะ เอาค่ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงในส่วนของซีอิ๊วราดเต้าหู้ค่ะ เราจะมีส่วนของน้ำซุปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะอันนี้จำเป็นต้องใช้ซีอิ๊วขาว Madame Tuang จริงๆค่ะ เพราะว่าในสูตรนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้ซีอิ๊วที่มีความหอมและหมักจากธรรมชาตินะคะ ความอร่อยเนี่ยแตกต่างกันเลยค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วที่หมักถั่วเหลืองด้วยเกลือฮิมาลายัน pink salt นะคะ ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ หมักจากธรรมชาติค่ะ สังเกตว่าซีอิ๊วของ Madame Tuang เนี่ยจะสีเข้มมากกว่านะคะซีอิ๊ว 2 ช้อนโต๊ะนี้ใส่ไปในน้ำซุปซอสปรุงรสของ Madame Tuang นะคะ มีวิตามิน B แล้วก็เช่นเดียวกันไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ใดๆค่ะ ไม่มีผงชูรสค่ะ ซอสปรุงรสจะช่วยให้ความหอมของเจ้าน้ำราดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะของ Madame Tuang นะคะ เป็นน้ำมันหอยที่ผลิตจากหอยนางรมสกัดแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็ในอัตราสูงมาก น้ำมันหอยเนี่ยมีความหอมมากๆค่ะ เราใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ เพื่อแต่งสี น้ำมันงาค่ะ ตอนนี้เราจะนำเต้าหู้ของเราค่ะไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งบนน้ำเดือดนะคะ 5 นาทีก็พอค่ะ เต้าหู้นึ่งได้ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำผสมซีอิ๊วที่เตรียมไว้ราดค่ะ เข้าไมโครเวฟประมาณ 2 นาที แล้วเต้าหู้เราครบ 5 นาทีแล้ว เราก็โรยขิงกับพริกแดงค่ะ ลงบนเต้าหู้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ราดน้ำซีอิ๊วลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝา นึ่งต่อไปอีกสัก 2 นาทีเพื่อให้ซีอิ๊วเนี่ยเข้าซึมสู่เนื้อเต้าหู้นะคะ เมื่อถึงเวลาเสิร์ฟก็นำต้นหอมซอยมาโรยข้างหน้าข้างบนค่ะ เราอุ่นน้ำมันถั่วลิสงร้อนๆนะคะ ราดลงบนต้นหอมอีกทีแค่นี้ก็จะได้กลิ่นของความหอมแบบสไตล์ฮ่องกงเต็มที่แล้วค่ะ และนี่แหละค่ะคือเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วค่ะ ค่ะ มาชิมกันค่ะ เนื้อเต้าหู้แบบ ใช้เต้าหู้แบบนุ่มๆค่ะ อร่อยมาก เต้าหู้เนี่ยมีความหอมแล้วก็นุ่มของเขานะคะ ได้น้ำซีอิ๊วรสชาติดีๆ แบบนี้เนี่ยทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานเปล่าๆก็ดีค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ รับรองความอร่อยค่ะ ถ้าได้ใช้สินค้าของ Madame Tuang เองค่ะ อย่าลืมนะคะ สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ตามช่องทางตามนี้ค่ะ พบกับตวงตั้งเตาได้ใหม่ค่ะ ครั้งหน้าอยากได้เมนูอะไร เขียนบอกกันมาค่ะ วันนี้บ๊ายบาย